จับไว้แน่น เสียงมาก่อน แน่นนะ
พี่นายกรีดนั่นก็ได้นะลูก ไอ้เปล่า
พอแล้ว
ไอ้อีกไหม ไอ้เปล่า เอ้ย ไม่ได้เจ้าแก้วบอกเหนื่อยแล้ว พอแล้วลูกสองรอบแล้ว สองดาวเหมารอบ เหรอมันน่ากลัวกว่านี้ไหม อ๋อ อ้าวเหรอ เหรอคะ อ๋อ เอาอะไรอีกนะ เราไม่ได้เดินโซนนี้เลย สนุกไหมเอาอีกป่ะ เฮ้ย จะก้าวอีกป่ะ พอแล้วเหรอ วันหลังมาเล่นใหม่ลูก ไหวไหมทางนี้ ไปเล่นไปบ้านน้าแอน
แม่แอนอยู่ไหนคะ
ป๊าป๊าเดี๋ยวป๊าป๊าตามไป
แม่แอนอยู่ไหน
แม่แอนกลับไปแล้วลูก
โรงแรมเหรอ
แม่ใจเต้นวูบวาบเลย
หัวใจจะวาย
หัวใจจะวายเลยเหรอ
ค่ะ
ฟินเอาอีกไหม
กินไหม
จะอ้วก
เขาแห้งเขาแห้ง
กินไหม
พี่นายยังมันอยู่เลยเลยพี่นายเข้าบ้านผีสิงดีกว่า เข้าบ้านผีสิงแล้วเป็นไงขาอ่อน ขาอ่อน ทำท่าไหนนะ
จับเอวก็แบบว่าร้อง ไม่เห็นพี่นายร้องไม่เห็นใช่ไหม นึกว่าแจ๋ว
กลัวผีป่ะผีเยอะไหม
แจ๋ว
เยอะป่ะกี่ตัวผี ตุ๊กแก
ตุ๊กแกเป็นร้อยเลยอะ
เหรอแล้วมีตัวอะไรอีกข้างใน เข้าอีกไหม เข้าอีกเหรอ คนเดียวได้ไหม
ก้าวแบบคนเดียวก้าว
คนเดียวกล้าป่ะ โอ้ ย เอาบ๊ายบาย